สารภี เป็นไม้ยืนต้น อยู่บนบก สูง สิบถึงสิบห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ทรงพุ่มรูปกลม ลำต้นเหนือดิน ตั้งตรงได้เอง ผิวลำต้นแตกเป็นสะเก็ด ต้นอ่อนมีสีเขียว ต้นแก่มีสีน้ำตาลแก่ แตกล่อนเป็นสะเก็ด เรือนยอดทึบ กิ่งอ่อนเป็นสันเหลี่ยม ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม แต่ละคู่สลับตั้งฉาก ดอกมีสีขาว เมื่อแก่มีสีเหลือง กลิ่นหอม ออกเป็นช่อเดี่ยวหรือหลายช่อตามกิ่ง ผลรูปกระสวย ราก รากแก้ว มีความยาว สองถึงสี่ เมตร รากแขนงจะแผ่ออกไปตามทรงพุ่ม ลำต้นแตกล่อนสะเก็ดตลอดลำต้น นิเวศวิทยา ถิ่นกำเนิดในประเทศไทย ขึ้นตามป่าเบญจพรรณและป่าดิบ ปลูกได้ทั่วไป ออกดอกเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม ขยายพันธุ์โดยเมล็ด